สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเย็นวันพุธนะคะ วันนี้ก็มากันด้วยบรรยากาศที่สดใสนะคะ หลังฝนตกค่ะ เมื่อเช้าที่บ้านฉางก็ฝนตกหนักเลยนะคะ หนักจนกระทั่งถึงเมื่อตอนช่วงบ่ายต้นๆนะคะ แต่แต่ตอนนี้ก็คือฝนหยุดแล้วนะคะ ก็ได้เห็นท้องฟ้าอันสวยงามสดใสนะคะ ก็วันนี้เราก็มาคุยกันในเรื่องของ การแบ่งที่ดินเนาะ เพราะว่าเรื่องของการแบ่งที่ดินเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของการเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายที่สุดแล้วก็ แล้วก็ใช้ต้นทุนที่น้อยที่สุดด้วยค่ะ จริงๆเรื่องของการแบ่งแยกที่ดินนะคะ เพราะว่าอย่างอย่างแปลงที่อนุยืนอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นที่ดินแปลงที่อยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ อยู่ในตำบลพลาอำเภอบ้านฉาง ซึ่งตรงนี้ก็คือจะอยู่จุดกึ่งกลางระหว่างถนนข้างสนามบินกับถนนพลานะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นทำเลที่เข้าออกได้สะดวกแล้วก็ใกล้ทั้งโรงเรียนใกล้ทั้งสนามบินใกล้ทั้งถนนสุขุมวิทเป็นทำเลที่ ง่ายนะคะ ง่ายในการเดินทางเหมาะสำหรับการทำที่พักอาศัยนะคะ เราก็มาทำตรงนี้แบ่งขายนะคะ บังเอิญวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าที่ดินด้วยการแบ่งเป็นแปลงเล็กนะคะ การแบ่งเป็นแปลงเล็กก็คือขนาดประมาณ ไม่เกินไร่นะคะเราเรียกว่าแปลงเล็กเนาะแต่ การที่เราจะแบ่งเป็นแปลงแบบนั้นได้ มันก็ต้องดูหลายๆปัจจัยนะคะว่าเราจะแบ่งขนาดเท่าไหร่ดี ตรงไหนที่เรา เราจะต้องพิจารณาตรงไหนบ้างมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปนะคะแต่ว่าวันนี้ที่เรามาคุยกันเรื่องของการเพิ่มมูลค่าด้วยการแบ่งแปลงเล็กอะค่ะเราก็จะมาดูเรื่องข้อดีของการแบ่งแปลงเล็กนะคะเพราะว่า เรื่องของที่ดินเป็นอะไรที่มันสามารถจะปรับได้หลายอย่างนะคะปรับได้หลายอย่างหมายความว่าปรับเป็นบ้านปรับเป็นที่ดินเปล่าปรับเป็นให้เช่าปรับเป็นหลายอย่างขึ้นกับความถนัดขึ้นกับประสบการณ์ของเจ้าของที่ดินหรือขึ้นกับขึ้นอยู่กับศักยภาพของที่ดินแปลงนั้นว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะซึ่งวันนี้ค่ะที่เรามาคุยกันเรื่องของการแบ่งแปลงเล็กนะคะมันก็จะมีข้อดีให้กับเจ้าของที่ดินนะคะว่าสมมุติว่าเรามีที่ดินแปลงหนึ่งที่มันขนาดใหญ่เนี่ยแน่นอนละค่ะสมมุติเรากรณีที่เราอยากขายเนาะการที่เราจะขายไปแปลงใหญ่เลยถามว่าง่ายไหมก็ง่ายแต่ว่าการจะหาลูกค้าที่มีเงินก้อนใหญ่มันก็จะต้องใช้เวลาใช้เวลาระดับหนึ่งนะคะซึ่งขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับราคาขึ้นอยู่กับว่าแปลงนั้นมันทำอะไรได้บ้างมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยแต่การแบ่งแปลงย่อยอะค่ะมันก็จะมีข้อดีตรงที่หนึ่งคือ ราคารวมของที่ดินมันไม่ได้หายไปนะคะ ข้อดีของการแบ่งแปลงย่อยการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการแบ่งแปลงย่อยแปลงเล็กก็แล้วแต่ค่ะหนึ่งคือมูลค่าเพิ่มเอ่อมูลค่ารวมของที่ดินนะคะมันไม่ได้หายไปไหน แม้ว่าเราจะแบ่งถนน แม้ว่าเราจะเสียพื้นที่ในการทำถนน แต่ว่ามูลค่ารวมของที่ดินนะคะมันไม่หายไปไหน เพราะว่า ถ้าเราเทียบราคาแล้วค่ะ ราคาต่อหน่วย ราคาต่อตารางวา เวลาที่เราแบ่งไปแล้วเนี่ยถ้าเราคิดแล้วเนี่ย การที่เราแบ่งเป็นแปลงย่อยอะค่ะ ราคามันจะได้ดีกว่า ราคาต่อหน่วยเมื่อรวมเป็นแปลงใหญ่นะคะ ดังนั้นนะคะถ้าเราเพิ่มถ้าเราสร้างมูลค่าเพิ่มกับที่ดินโดยการแบ่งแปลงย่อยอะค่ะ ราคาเราก็จะได้ดีกว่า อันนี้คือข้อดีนะคะ ง่ายที่สุดเลยคือข้อดีอันนี้คือเป็นเรื่องที่ เรื่องเรื่องที่มองได้ง่ายแล้วก็เห็นได้ชัดนะคะ เรื่องแบบที่สองข้อดีของการแบ่งแปลงย่อยก็คือว่า การที่เราจะหาลูกค้าที่มี เงินในจำนวนที่จะซื้อแปลงเล็กได้เนี่ยจะมีจำนวนลูกค้าที่สนใจที่ดินเราได้มากกว่า ไม่ได้หมายความว่าจะขายง่ายกว่านะคะ แต่ว่าจำนวนเนี่ยลูกค้าที่จะมีเงินจำนวน จำนวนที่จะซื้อแปลงย่อยค่ะมีมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น สมมติเรามีที่ดินอยู่ห้าไร่เนี่ยเราอยากขายไร่ละสามล้านห้าไร่สามล้านไร่ละสามล้านก็คือเป็นเงินสิบห้าล้านถูกไหมคะถ้าเรามองว่าเราแบ่งถ้าเรามองว่าเราอยากขายทีเดียวเราจะมองว่าเอ้ยคนที่จะมีเงินสิบห้าล้านมาซื้อที่ดินน่ะ ในคนร้อยคนจะมีสักกี่คนที่มีสิบห้าล้านถูกไหมคะแต่ถ้าสมมุติเราแบ่งแปลงย่อยออกมาเนี่ยแปลงละหนึ่งงานเราอาจจะขายหนึ่งงานเนี่ยที่ขายอยู่ที่เจ็ดแสน แปดแสนสมมุตินะคะ คิดดูว่าคนที่มีเงิน เจ็ดแสน แปดแสนเนี่ย จะมีมากกว่า จำนวนคนจะมีเงิน เจ็ดแสน แปดแสน จะมีจำนวนมากกว่าคนที่มีเงินสิบห้าล้านถูกไหมคะดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบ่งแปลงย่อยอะค่ะการจะหาลูกค้าเนี่ยแหละค่ะจำนวนลูกค้าที่จะมาสนใจเรามันก็จะง่ายกว่านะคะนี่เธอทำให้การแบ่งแปลงย่อยปัจจุบันนะคะเริ่มเริ่มเห็นได้เยอะขึ้นแล้วก็เริ่มมีมากขึ้นแม้กระทั่งในพื้นที่บ้านฉางนะคะก็จะเริ่มเห็นมีที่ดินแบ่งขายที่มากขึ้นนะคะเพราะปัจจัยหนึ่งก็คือการหาลูกค้าที่เป็นแบบนี้นี่เองนะคะเลยให้เลยทำให้เจ้าของที่ดินนะคะมองเห็นความความเป็นไปได้ในจุดนี้การแบ่งแยกที่ดินเป็นแปลงเล็กอะค่ะก็เลยจะ ใช้จุดเด่นในเรื่องของราคาตรงนี้ค่ะมาเป็นจุดในการที่จะทำแปลงเล็กนะคะทำให้ว่า เราเราสามารถหาแปลงเล็กแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าราคามันจะดีขึ้นนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นจุดที่จะทำให้เจ้าของที่ดินนะคะขาย ที่ดินได้ง่ายขึ้นได้สะดวกขึ้นแล้วก็ได้เงินมาเร็วขึ้นนะคะแต่ว่าการจะหาลูกค้าแบบไหนมาก็มีหลายๆปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะอ่าอันนี้คือข้อข้อดีข้อที่สองเนาะข้อดีข้อแรกก็คือเรื่องของ เรื่องของการหาลูกค้า ข้อดีข้อที่สองก็คือเรื่องของมูลค่าของที่ดินไม่ได้หายไปนะคะ นี่คือเรื่องของการแบ่งเพิ่มมูลค่าที่ดินจากการแบ่งแปลงย่อยนะคะนี่แหละค่ะเฉพาะจริงๆแล้วเฉพาะข้อดีสองข้อนี้นะคะ ก็ เป็นข้อดีที่สามารถเป็นจุดจูงใจให้กับเจ้าของที่หลายๆแปลงในการที่จะมาทำแปลงย่อยนะคะ แม้ว่ามันอาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างนะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าเราวางแผนในการแบ่งไม่ดี เราอาจจะเสียพื้นที่ในเรื่องของความกว้างของหน้าถนนไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในข้อเสียหรือในข้อด้อยก็จะมีข้อดีอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราจะแบ่งแปลงย่อยอะค่ะ เราก็ต้องดูภาพรวมให้ดีๆนะคะ ว่าเราควรจะแบ่งบางส่วนหรือแบ่งทั้งหมดนะคะ ซึ่งการแบ่งบางส่วนหรือแบ่งทั้งหมดเนี่ยขั้นตอนอะมันทำเหมือนกัน หลักการมันใช้หลักการเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าเจ้าของที่ดินนะคะ ต้องถามใจตัวเองดีๆก่อนว่าแปลงที่เราแบ่งไปแล้วเนี่ยมันพอเพียงพอสมมติว่าเราแบ่งขายไปแล้วเนี่ยมันเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายเราหรือไม่ แล้วก็แปลงที่เหลืออยู่มันยังสามารถเพิ่มมูลค่ากับเราได้หรือไม่ อย่างเงี้ยเจ้าของที่ดินก็ต้องดูดีๆนะคะ ว่าควรจะเป็นแบบไหนเราพอใจที่ตรงไหน เราสะดวกแบบไหน ถามใจตัวเองก่อนก่อนที่จะไปแบ่งขาย เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบ่งไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราแบ่งแล้วเรายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อไปอะค่ะ เราสามารถนำกลับมารวมใหม่ได้ แต่ถ้าเราแบ่งไปแล้วมีลูกค้าซื้อไปแล้วอะค่ะ การจะซื้อคืนกลับมาเนี่ยมันอาจจะมีมูลค่าที่มันไม่เท่าเดิม หรือบางทีเขาอาจจะไม่ขายคืนให้กับเราก็ได้นะคะ ดังนั้นเจ้าของที่ดินนะคะ ก่อนจะทำการแบ่งแปลงย่อยนะคะ ต้องถามใจตัวเองให้ดีๆก่อน ศึกษาข้อดี ศึกษาข้อเสีย ศึกษาผลกระทบให้ดีก่อน ก่อนที่จะแบ่ง แต่ถ้าเมื่อแบ่งไปแล้วเนี่ยค่ะ มันก็ต้องเดินหน้าต่อไป แล้วก็หากลุ่มลูกค้าที่จะมา ซื้อเราให้ได้นะคะ อย่างที่ดินแปลงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะแบ่งนะคะเราก็พยายามดูภาพรวมดีๆก่อน เพราะว่ารูปแปลงเดิมของเขาเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือไม่ใช่สี่เหลี่ยมพอดี มันมีรูปแปลงที่หลายเหลี่ยม ดังนั้นนะคะ เราแบ่งแบ่งรอบเดียวคือเราแบ่งทั้งหมด พอเราแบ่งทั้งหมด นั่นหมายความว่าเราก็ต้องเสียพื้นที่ถนน แล้วเราก็ต้องศึกษาด้วยว่าแปลงที่เราแบ่งไปแล้วเนี่ย หน้าแปลงมันจะกว้างเท่าไหร่ เราจะสามารถหาลูกค้าได้ง่ายหรือไม่นะคะ อย่างแปลงนี้ก็ ทำเลดี แล้วก็หน้าแปลงแต่ละแปลงก็จะมีความกว้างที่พอดีสำหรับทำบ้านพักอาศัยสำหรับมีขนาดที่พอเหมาะสำหรับบ้านพักอาศัยนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ มันอยู่ที่หลังโรงเรียนสองภาษาหรือโรงเรียน จี ไอ เอส บ้านฉางนะคะ ถนนหน้าแปลงสามารถออกไปทาง ข้างสนามถนนข้างสนามบินได้ สามารถเข้ามาจากถนนหน้าวัดคลองทรายได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งแปลงนี้เรามองแล้วว่าถ้าเราจะขายเป็นแปลงใหญ่ซึ่งมีขนาดหกไร่เนี่ย เราก็ต้องรอคนที่มีเงินสิบกว่าล้านมาซื้อใช่ไหมคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีมา แต่ถ้าแต่ตอนนี้เราแบ่งเป็นแปลงย่อยแล้วเนี่ยค่ะ เราหาคนที่มีเงินสองล้านนิดๆเนี่ยค่ะ เราคิดว่าในบ้านฉางนี่มีเยอะพอสมควรที่จะ สนใจที่ในขนาดสองงานกว่าๆในราคาที่สองล้านต้นๆนะคะแล้วก็สามารถซื้อแล้วสามารถทำบ้านได้เลยเราคิดว่าเราหาได้แล้วก็มีลูกค้าจำนวนมากที่กำลังจับจ้องและกำลังมองหาที่ดินเปล่าไว้เป็นเจ้าของอยู่นะคะซึ่งแมวยังไงฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะซึ่งเป็นแปลงที่เรามีน้ำมีไฟให้เรียบร้อยมีถนนหน้าแปลง เป็นถนนสาธารณะกว้างที่แปดเมตรแล้วเรียบร้อยค่ะเป็นทำเลที่ดีด้วยสงบเงียบแล้วก็บรรยากาศดีสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ ยินดีรับฟังข้อเสนอแล้วก็ยินดีให้ทุกท่านมาต่อรองราคาได้ค่ะถ้าใครจะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ก็เข้าได้ง่ายๆเลยค่ะมาทางหลังโรงเรียนสองภาษานะคะ มาถนนหน้า เจ บี Apartment ค่ะขับตรงมาเรื่อยๆแล้วก็มองด้านขวามือจะมองเห็นรั้วคาวบอยสีขาวแบบนี้อยู่นั่นคือแปลงของเราขับเข้ามาได้เลยค่ะสามารถมาดูทำเลได้เลยเดี๋ยวเราจะใส่ ภาพเอาไว้ให้นะคะว่าผังรวมของแปลงเราเป็นแบบไหนขนาดแต่ละแปลงเป็นอย่างไรในคอมเมนต์เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้นะคะแล้วก็หรือว่าท่านไหนที่อยากได้มีขนาดเป็นหนึ่งไร่สามารถรวมแปลงได้นะคะอันนี้คือข้อดีของการแบ่งแปลงย่อยอีกแบบหนึ่งก็คือว่า เวลาที่เราแบ่งแปลงไปแล้วอะค่ะถ้าสมมติลูกค้าอยากได้แปลงขนาดเท่าไหร่เนี่ยเขาสามารถรวมแปลงได้ด้วยนะคะเพราะว่าโฉนดที่เราแบ่งออกมาแม้ว่ามันเป็นขนาดแปลงย่อยแล้วอะแต่ถ้ามันเนื้อที่ติดกันก็สามารถจะซื้อเป็นชื่อเดียวกันแล้วรวมแปลงกันได้อีกก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะนี่ก็คือเป็นข้อดีของการแบ่งแปลงย่อยอีกแบบนึงเราสามารถเลือกกลุ่มลูกค้าได้หลากหลายแล้วก็มีกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นแล้วก็หลากหลายมากขึ้นนะคะ เพิ่มอรรถประโยชน์ให้กับลูกค้าได้หลายๆแบบนะคะนี่ก็เป็นข้อดีของการแบ่งแปลงย่อยทำให้เราเอาที่ดินแปลงนี้มาแบ่งแปลงย่อยขายนะคะเพื่อจะให้ ลูกค้าสามารถเลือกได้หลายๆแบบนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้แล้วก็สิ่งที่เพจนี้พยายามจะให้ข้อมูลกับทุกท่านเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการที่เลือกที่ดินในการลงทุนที่ดินนะคะไว้ฝากติดตามเพจด้วยนะคะเราก็จะมี เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็จะมีที่ดินที่สวยๆราคาดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะสวัสดีค่ะ